ฮะเหมือนอนุสาวรีย์กะหรี่พม่าเลย
เฮียน่าฉลองเมนใหม่เหลือเกินมึงอะ
ไม่ยังยังเมนอีกหลายปี
หายจองไว้เลยมึงอะ
โอ้โห เป็นไง เป็นไงท่า
มีเก็บจังหวะด้วยไม่บ่อยครั้งที่คนจังไรเขาจะเจอคนอับปีสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณพี่
โอ้ยเฮียเกลียดแต่หน้าแต่จะเกลียดเสียงมึงเลย
เสียงได้ฟิล์มเนี่ยเสียงได้ฟิล์มอ่า what what is your name
My name is อุดม
อ๋อ ชื่อไอ้ดม
อุดม
อ๋อ นี่ไงเจอแล้วอุดมไง
แล้วพี่ชื่ออะไรอะ
ฮะ
พี่ชื่ออะไรคะ
สุวรรณหงษ์
เหี้ยชื่อดีจัง
อะไรจ้าบทอะไรจ้า
เปล่าบอกว่าพี่ชื่อเพราะจัง
โอ้โห มี มีนี่ด้วยโอเคเดี๋ยวเล่นแถมแม่ไปเลยนะแม่นะ หาลิเก แถมโขน เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นตอนเลย
เออ เอาเอาตอนนี้หนุมานหนุมาน
หนุมานจับสุพรรณมัจฉา
เออ เดี๋ยวพี่เป็นหนุมาน มึงเป็นทศกัณฐ์นะ ได้
อะไร
มึงเป็นนางเอกดีกว่า
เป็นนางเอก เป็นสุพรรณมัจฉา
เออ เดี๋ยวพระเอกเขาจะเกี้ยวนางเอก โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ
โอเค
อ๋ออ๋อเอยโอ้โหชิบหาย กระสือถอดหัวไปแล้ว ไอ้บ้า โอ้มึงไม่ห่วงเลย เออห่วงภาพยนตร์ด้วยหลุดไปแล้ว
อยู่ตรงนี้กันนะลูก
ไอ้ทิศว่าไงเบิ้ม
เอกเหรอ
โอ้โหนางเอกตีลังกาซะแล้ว
แม่ รีบดูนะปีหน้าหนูไม่อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เนี่ยให้คีโมร่วงทั้งหัวแล้วตอนเนี้ย
นึกว่าจะไปเป็นทหารนางเอกไม่ต้องเต้น เดี๋ยวพระเอกเต้นเอง
เป็นเองใช่ไหม
จิบหายได้ต้องใส่สักหนุมานไปแน่เลย ตีลังกาก่อนเลยอ๋ออ๋อเอยนี่นี่นางเอกหรือลิงลพบุรี
เมียพี่จะขึ้นต่อยไฟไหนเนี่ย
ใช่
รูปร่างเหมือนบัวขาวอีหาจิก
หนุมานชาญชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์หนุมานชาญชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์อยู่คนเดียวเปรียวเอกา ไม่มีคู่ค้ามานานแสนนาน เจอสุวรรณมัจฉา เจอสุวรรณมัจฉา จะถูกใจข้าหนุมาน
ถ้าได้ลองของแปลกรับรองคืนแรกรสชาติหวานมัน
แม่
ถ้าได้ลองของแปลกรับรองคืนแรกรสชาติหวานมัน ถ้าลองสักครั้งแล้วจะติดใจ ถ้าลองสักครั้งแล้วจะติดใจ
ไม่เอาซามไว้เดี๋ยวไข่ตีกัน
ไก่เหี้ยอะไรนะกูเอายาววงรัดบึกไป ตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่มีเลยนะ อะไรอ่ะจ่าพนม
ไปเลยไปเลย อีนี่ชิบหาย ไปไหนมาไหนมาหาอีกแล้ว ไปเลย เดี๋ยวไปก่อนนะ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ครับ
อะไรเมิบ?